สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องของสัตว์ป่าที่ทรงพลัง ด้วงใบหนามนี่นะครับ แมงเติมครับ สัตว์ป่าเติมแน่นอน สายฟรียังไม่มีโอกาสจะได้ตอนนี้นะครับ นะ มันแนะนำค่อนข้างเลิศหรูนะครับ เลิศหรูอยู่นะด้วงใบหนามนะครับ เป็นสายต่อสู้ใช้ได้กับกองทัพทั่วไปหรือก็คือสามเหล่าทัพใส่ได้หมดนะครับ ทัพผสมก็ใส่ได้นะครับ แล้วก็ช่วยในการต่อสู้ได้ดีด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกัน อะไรเนี่ย รูปแบบที่สวยงามคืออะไร โอ้ โอ้โหโหโห มีบัฟไอ้นี่ด้วยพิสดารนะ บัฟรูปแบบที่สวยงามนะครับ ในสี่รอบแรกขบวนเล็กทั้งหมดของฝ่ายเราจะได้รับโบนัสการป้องกัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ status การโจมตี ในสี่รอบสุดท้าย การต่อสู้มีทั้งหมด แปด รอบนะครับ ขบวนเล็กทั้งหมดของฝ่ายเราจะได้โบนัสการโจมตีของ status การป้องกัน อืม แปลกดี แปลกดี พรสวรรค์ระดับดาว โอ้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 มีพรสวรรค์ที่ไม่เหมือน ทุกตัวไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ แต่มีเด่นๆอยู่นะครับ ก็คืออันสีแดงนี้นะครับ นี่เอาพูดแถวหลังนะครับ การโจมตีขบวนเล็กแถวหลังของพวกเราบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาพูดแถวหลังสอง ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากขบวนเล็กแถวหลังของฝ่ายเราในรอบแรกเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ อ่ะ ตัวช่วยแถวกลาง การโจมตีและการป้องกันของขบวนเล็กแถวกลางฝ่ายเราบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าดาวใหญ่โอกาส skill ของขบวนเล็กแถวกลางของฝ่ายเรารอบแรกเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค เออแอบเหมือนจะโกงนะ <laughs> นี่อื่นๆอีกนะครับ โอ้นี่มันมัน buff ทั้งแถวหน้าแถวกลางแถวหลังเลยนะ เลือก เลือกติดดาวได้นะครับ นี่แถวหน้าลดลง มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดความเสียหายจากขบวนเล็กทั้งหมดของฝ่ายเราที่ได้รับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โอ้ยเยอะอะ ป้องกัน รักษา เอ้า ได้รับการรักษาเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อ๋อ มีความต้านทานการควบคุมด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสจะติดก็ลดลงว่างั้น การควบคุมก็พวกใบ้พวกอะไรเงี้ยนะครับ อืม จะถูกละเว้น โอเค มีโอกาสที่จะ ที่จะไม่โดน นี่ นี่เพิ่มความเสียหาย ถึงแม้โอกาสจะต่ำแต่ก็ ก็ได้ลุ้นเนี่ย แล้ว แล้วบัฟเยอะมากนะครับ อ่ะ เรียกว่าพรสวรรค์ดีกว่า นี่เรียกว่าพรสวรรค์ดีกว่า นะครับ โอ้ ไอ้ยะ ไอ้ยะ โอ้ มีอะไรเนี่ย โอ้ย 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 อะไรเยอะแยะเลย <laughs> ไปดูเองแล้วกัน พรสวรรค์นี่ต้องดูเองนะครับ ตามความชอบใจ มีมาใหม่นี่ อันนี้คือ อ๋อ นี่อัพใหม่ตรงนี้ ตรงนี้จะมีมาใหม่ตรงนี้นะครับ นี่ นี่ ที่ว่าเป็นดาวพิสดาร เอ๊ะ ตัวอื่นจะมีไหม ตัวอื่นจะมีตรงนี้ไหม ไปดูดิ ไปดูดิ แปลก แปลก ขออนุญาตตีตุนก่อน <laughs> ขอไปด้วย ขอไปด้วย ไม่ใช่ ตัวอื่น ตัวอื่น ตัวอื่นดูในขบวน ไม่ใช่อันนี้ อันนี้สิ อันนี้ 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 พรสวรรค์ ไม่มีอ่ะ ใช่ไหม อันอื่นมีแถวเดียวอ่ะ ไม่มีอัน ไม่มีพรแสวง <laughs> เขาเรียกพรอะไรนะ เอ้ย ตัวอื่นไม่มีเว้ย ถ้าเป็น อืม โอ้ นี่เป็นสัตว์เติมที่มา มาแจกฟรีก็ไม่มี เฮ้ย มีเฉพาะตัวนี้เลยเหรอ เอ้ย แมงโกง <laughs> นี่ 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 พรสวรรค์ระดับดาว พรสวรรค์ระดับดาว โอ้ย โอ้ย เยอะนะ เยอะนะ ปกติมัน มันแค่ หนึ่งจุดห้า แค่สองอ่ะ อันนี้ให้สิบ ให้ยี่สิบนะครับ โอ้ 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 น่า น่าสนใจครับ สำหรับสายเติมนะครับ สายฟรีก็ได้แค่มองแล้วก็ <laughs> หัวเราะ <laughs> แค่นั้นจริงๆ ผมไม่เติมอยู่แล้วนะครับ อ่ะ มาดู มาดู skill กันดีกว่า ดู skill กันดีกว่า โอ้ มันเยอะมากเลยอ่ะ มันเยอะมากเลยอ่ะ อ่า วิธีได้ วิธีได้ อันนี้วิธีได้ มันมากับกิจกรรมปาร์ตี้ฝูงมดครับ คุณต้อง คุณต้องสะสมคะแนนปาร์ตี้ให้ได้ หกพัน คะแนนนะครับ อย่าถามว่าเติมกี่บาทนะครับ มัน มันเอาแน่ไม่ได้นะครับ มันอยู่ที่ไอเนี่ยหมุนวงล้อใช่ไหมนะครับ แล้วผมไม่เคยเติมนะครับ อย่าถามผมนะครับ ผมตอบไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ว่าเจ็ดดาวเนี่ย หลักหมื่นครับ <laughs> อ่ะมาดูกันดีกว่า ว่า skill ปกติแล้วมันมีอะไรกับเขาบ้างนะครับ skill ปกติมีอะไรกับเขาบ้าง ดูที่ดาวเต็มเลยนะครับ เมื่อมีมดกาดอยู่ในขบวนโอกาสในการควบคุมคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ อืมคืออะไรวะ อันนี้คือเฉพาะมดกาดด้วยนะ ขบวนเราหรือขบวนเขา ยังไม่รู้ อ่าแต่มันมันมันเป็นมดทั่วไปนะมันใช้ได้ทั้งหมดนะ น่าจะอีกฝ่ายหนึ่งมีมดกาดนะครับความเข้าใจผมนะ โอเคการโจมตีของมดทหารทั้งหมดเพิ่ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือดาวเต็มนะครับสิบเอ็ดดาวนะครับ การป้องกันมดทหารทั้งหมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความเร็วเพิ่มอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วต่อสู้เพิ่มอีกหนึ่งร้อยสี่สิบหน่วยนะครับ เมื่อพกมดทหารใดๆโอกาสที่จะเกิดเอฟเฟกต์เกราะหนามเหล็ก เกราะหนามเหล็กคืออะไร เกราะหนามเหล็กอ่ะมีตัว ไอ ขึ้นมาแนะนำห้าบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เกราะหนามเหล็กคือในระหว่างต่อสู้ความเสียหายที่ได้รับ โดยขบวนเล็กทั้งหมดของฝ่ายเราลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคก็คือเป็นเกราะ ช่วยลด ลดพลังลดพลังโจมตีลง ความเสียหายลดความเสียหายลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาบอกงี้ และได้รับความเสียหายจาก skill ในแต่ละครั้ง มีโอกาสที่จะสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อขบวนเล็ก ฝ่ายศัตรูแบบสุ่ม หืม และเพิ่มเอฟเฟกต์การควบคุมในแต่เดี๋ยวนะ โอ้มันเป็นเกราะหนามจริงๆด้วย ถ้าถ้าถ้าดูมังกรหยกนะครับมังกรหยกนะ <laughs> ซีรีส์หนังจีนนะครับมังกรหยก อ่าอึ้งยงจะมี เกราะเม่นอ่อน นะครับเกราะเม่นอ่อนคืออะไรคือเป็นเสื้อเกราะอ่อนที่มีพิษ อ่าที่มีพิษนะครับโดน โดนเอี้ยคังใช่ไหมโดนเอี้ยคังฟาดฝ่ามือใส่ ไปโดนเกราะเม่นอ่อนเข้านะครับ เอี้ยคังก็ได้รับพิษแล้วก็เสียชีวิตไป โอเคกลับมาที่เข็มหมด <laughs> เหมือนกันครับ เนี่ย ถ้าได้รับความเสียหายจาก skill ในแต่ละครั้งด้วยนะในแต่ละครั้งด้วยนะ มีโอกาสที่จะสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อขบวนเล็กฝ่ายศัตรูแบบสุ่ม เฮ้ยไม่น้อยนะเว้ยแล้ว ได้ทุกครั้งด้วยนะ ได้ทุกครั้งด้วยนะจริงดิ ผมว่าน่าสนใจมาก แล้วยังมีเอฟเฟกต์การควบคุมอีกนะครับ เนี่ยควบคุมมีอะไรบ้างมีปราบปรามความเงียบ ปลดอาวุธ ความวุ่นวาย หรือเอฟเฟกต์ด้านลบเช่นความเปราะบางความอ่อนแอเป็นระยะเวลาหนึ่งรอบ ไอ้ย่าสุ่ม สุ่มเอฟเฟกต์ เฮ้ยนี่นี่นี่แมนโกงเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยว อาจจะมีการปรับ ในอนาคตนะครับเพราะดูเหมือนมันโกงมากไป นะดูเหมือนมันจะโกงมากไปนะครับ โอ้โห เงียบคืออีกฝ่ายออก skill ไม่ได้นะครับ โอ้ โอ้ใช้คำว่าโอ้เลยนะครับ และเมื่อมีมดกัดอยู่ในขบวนโอกาสในการควบคุมก็บวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเพราะเรามีมดกาดหรือศัตรูมีมดกาดนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจ หลังจากช่วยต่อสู้เมื่อพบปัญหาใดๆจะมีโอกาสเกิดเอฟเฟกต์นี่ไง ถ้าไปช่วย อ๋อ ถ้าเป็นแมงช่วย เอฟเฟกต์เกราะหนามเหล็กจะลดลง จะลดลงเลยแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นแมงหลักจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ โอเค เหมือนกัน ที่เหลือเหมือนกันนะครับ ที่เหลือเหมือนกัน ก็คือเป็นแมงช่วยก็ยังแสบอยู่นะครับ ก็ยังแสบอยู่ ชีวิตบวก สี่สิบห้า skill โจมตีบวก เก้าสิบ skill ป้องกันของมดพิเศษนะครับ บวกอีก แปดสิบ โจมตีบุกรุกก็คือไปตบรังเขา บวก สี่สิบ ป้องกันบุกรุกคือเวลาไปตบรังเขา เรามีป้องกันเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบ นะครับ damage ของมดทหารทั้งหมด บวกอีก สามสิบ มันคือแมงโกง <laughs> มาเจ็ดดาวด้วย มาทีนึงเจ็ดดาวเลยนะครับ นะ โอ้ บางคนเผลอๆน่าจะเอามาใช้แล้ว แล้วก็อาจจะอัพดาวถึง ถึง สิบเอ็ด ดาวแล้วด้วยซ้ำนะครับ นะ แล้วก็เนี่ยพรสวรรค์มีเพิ่มตรงนี้นะครับ ถ้าคุณอัพดาวเหรอ มันก็น่าจะมาเพิ่มตรงนี้ได้นะ กี่ดวงเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก ดาว มาจากไหนวะ เออ ดาวอยู่ข้างล่างนะครับ เออ แต่ดาว ดาวตัวมันปกติมีแค่ สิบเอ็ด ดาวนะครับ อันนี้ อันนี้ไม่ทราบจริงๆนะครับ ว่าจะเอาดาวมาจากตรงไหน มีบอกไหมไม่ได้บอกนะครับ บอกแต่เรื่องพรสวรรค์เฉยๆนะครับ เอ ไม่ทราบจริงๆครับ ไม่ทราบจริงๆครับ ใคร ใครใช้แล้วมา มาคุยกันได้ แต่ส่วนตัวไม่ทราบครับ รู้แต่แม่งโคตรโกงเลยครับ <laughs> อันนี้ อันนี้แนะนำ อ๋อ แต่มันบอกว่าสัตว์ป่าตัวนี้ไม่สามารถใช้อัพดาวอย่างรวดเร็วได้ แล้วต้องอัพดาวยังไงอ่ะ ก็ไม่ทราบอีกแล้วแหละนะครับ เพราะว่าไม่มีใช้ มีที่ไม่เข้าใจหลายอย่างนะครับ ขอโทษด้วย ผมไม่ได้เติมเลยนะครับ นะ ก็ใครเติมมาคุยเพิ่มเติมกันได้ แล้วก็ โอ้ นี่มีบอกว่าเป็นมดกาดช่วยการต่อสู้ด้วยตรงนี้นะครับ โอ้ อันนี้ก็อาจจะหมายความว่าไปเป็นมดช่วยของของแมงหลักที่เป็นแมงกาดได้อย่างนั้นหรือเปล่านะครับ หรือเปล่าหรือเปล่านะ นั่นหมายความว่าเมื่อมีมดกาดในขบวนโอกาสควบคุม ก็คือเมื่อในทัพเราเป็นเมื่อนำเจ้าแมงเนี่ยนำนำมดทหารที่เป็นมดกาดมันจะเพิ่มโอกาสในการควบคุม น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามันมีมดกาดอยู่ในอยู่ในอยู่ในรายการความสามารถของมันนะครับ ว่ามันเป็นมดกาดช่วยการต่อสู้ โอ้ ตัวนี้ตัวนี้สุดครับ ผมบอกเลยนะตอนนี้นะ ตึงสุด ตึงสุดนะ อาจจะมีตึงกว่านี้ <laughs> ผมไม่รู้ <laughs> นะครับ ปกติไม่ค่อยเข้ามาส่อง แมงเติมเท่าไหร่นะครับนะเห็นแล้วอิจฉาครับ <laughs> เพราะเราไม่มี <laughs> เฮ้ยเพราะเราไม่มีนะครับ ถือว่าตึงมาก ใครใครแลกมาแล้วก็ยินดีด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้แลกไม่ทันแล้วนะครับ <laughs> คะแนนคุณถึงหรือเปล่า หกพัน นะครับ ถ้าไม่ถึงก็ไม่ทันแล้วนะครับ เพราะกิจกรรมสิ้นสุดไปแล้วนะ รออีกสามเดือน <laughs> โอ้ย โอเคครับ โอเค แนะนำกันพอหอมปากหอมคอนะครับ กับเจ้าด้วงใบหนามนะครับ ถ้าขาดตกบกพร่องไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ค่อยเข้าใจในหลายๆ skill หลายๆจุดนะครับ ด้วยว่าผมยังไม่มีมัน แล้วก็แมงเติมผมไม่มีสักตัวเลยนะครับ เดี๋ยวไปส่องให้ดูก็ได้นะครับ ไม่มีจริงๆ เนี่ย <laughs> เอาตรงไหนอ่ะอ่ะมีอันนี้อันนี้ทำทำกิจกรรมทำกิจกรรมฟรีมานะครับ ไม่ได้เติมอีกเหมือนกันนะครับนะมีอยู่แค่นี้จริงๆนะครับ ผมอ่อนดอยมากนะ โอเคครับ <laughs> โชว์ความอ่อนด้อยของตัวเอง อ่า ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้มันมาแล้วนะครับ และผู้ที่ลังเลอยู่ ถ้าคะแนนถึงแลกเถอะนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะรีบอัพคลิปก่อนเผื่อเพื่อนๆที่ยังลังเลแล้วก็อยากจะมีตัวช่วยตัดสินใจก็ก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะครับ ว่ามันมีดีอย่างไรบ้าง แล้วก็เอาไปเป็นแนวทางในการดู skill ของแมงตัวอื่นๆนะครับ เป็นพื้นฐานได้นะ ไม่มากก็น้อยนะ อ่านเป็นแล้วก็อ่าน skill เป็นอ่าน status เป็นแล้วมันก็จะสนุกขึ้นนะครับ โอเคครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ด้วงใบหนามตึงๆไปก่อนละจ้า